วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาแต่ง ThaiKid คูก้าสโตร์บริการเติม Robux ถูกๆ Robux แท้ 100% ไม่ต้องกลัวบิน เติมไว เติมได้ เติมดี เติมไม่ถึงปี เดี๋ยว Robux ก็เข้า อีกทั้งรับกด gamepass ใน map ต่างๆ ตัวอย่างเช่น Blox Fruits King Legacy Anime Fighter หรือว่า map อื่นๆ อีกมากมายเลย ร้านนี้ทักปุ๊บตอบปั๊บ ทักปั๊บตอบปุ๊บ เครดิตแน่นๆ เพราะว่า <laughs> อย่างที่รู้กันครับ ร้านเพื่อนผมเอง เอาล่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจเติม Robux ไปลุยกันเลยครับผมคูก้าสโตร์พร้อมดูคลิปกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยอะเฮือ I have CPU คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have CPU สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสวัสดีเว้ย วันนี้นะครับผมอยู่ในรายการ WinRockeR Channel อีกเช่นเดิมนะครับผมและผมครับ DI วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมแล้วผมก็ไม่ได้คุยกับใครใน Discord ด้วยนะครับแต่เป็นผมอยู่กับน้องฟิลข้างๆนั่นเองนะครับผมขอเสียงน้องฟิลนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับคลิปที่ผมทำกันเนี่ยผมไม่ได้เปิดกล้องกันนะครับคุณผู้ชมแต่นะครับแต่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลยครับเพราะว่าวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาแต่ง ThaiKid นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปวันนี้เนี่ยผมจะต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะครับว่าการแต่ง ThaiKid นะครับผมจริงๆมันไม่ได้ผิดกฎ Roblox นะครับแล้วก็จริงๆปีนี้มันปีอะไรละปี21หรือ22ปี 2022 แล้วมันควรจะเปิดกว้างเรื่องการเหยียดเอาจริงสำหรับผมอะผมมองเป็นเรื่องปกตินะแต่สำหรับบางคนเขาค่อนข้างที่จะ sensitive ต่อเรื่องการเหยียดตรงนี้ซึ่งถ้าสมมุติว่าผมแต่งยังไงคุณแต่งยังไง ThaiKid แต่งยังไง emo แต่งยังไงเราไม่ควรจะไปเหยียดคนนั้นนะครับคุณผู้ชมเราควรที่จะแบบว่าโอเคเขาแต่งแบบนั้นเขาชอบแบบนั้นเราปล่อยเขาไม่ใช่ว่าไอ้นี่คนนี้แม่งแต่งสีดำไอ้ห่านี่เป็น emo แน่นอนกูเดินเข้าไปมึงนี่แม่ง emotional ไอ้เชี่ยอันนี้มันสำหรับผมผมมองว่าสามารถทำได้ไหมสามารถทำได้ครับเราสามารถคนเรามันเปิดไมค์เดินไปบูทไมค์ใส่ใครก็ได้ครับชีวิตของ Roblox แต่นะครับผมให้เราลองนึกถึงในชีวิตปัจจุบัน สมมติว่าคุณใส่กางเกงเจเจอันนี้ผมไม่ได้ว่าคนที่ใส่กางเกงเจเจในเดินแบบในชีวิตปัจจุบันนะครับใส่กางเกงเจเจรองเท้าแตะเสื้อยืดสักตัวหนึ่งผมเดินไปบอกว่าเฮ้ยนายน่ะแต่งตัวไม่ดูดีเอาซะเลยกลับไปเปลี่ยนชุดซะนะอันนี้ผมสมมุตินะครับจริงๆผมไม่ได้มายเรื่องตรงนี้นะครับในชีวิตประจำวันผมแต่งมั่วซั่วตัวเหลงของผมอยู่แล้วนะครับผมบอกอ่ะนายน่ะไปแต่งตัวให้มันดีกว่านี้หน่อยสิพี่ครับแต่ผมชอบแต่งแบบนี้นะครับมันสบายผมว่าคุณน่ะควรจะไปใส่ชุดสูทนะเพราะว่าถ้าใส่ชุดสูทน่ะมันจะทำให้คุณดูดีขึ้นถ้าในมุมมองของคนที่ใส่กางเกงเจเจอยู่เขาจะมองว่าเอ้าเหยียดแมม กูชอบใส่แบบนี้มันสบายกูมันสบายอ่ะคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยคุณอยากใส่ชุดสูทคุณก็ใส่ไปเลยคุณจะมาบอกให้ผมจะใส่ชุดสูทด้วยทำไมและอย่างนะคุณใส่เสื้อสูทผมไม่ได้ไปบอกให้คุณใส่กางเกงเจเจแบบผมซะหน่อยนี่เพราะฉะนั้นคนเรานะครับคุณผู้ชมจะแต่งอะไรมันขึ้นอยู่กับของตัวบุคคลเองเลยนะครับมันปีอะไรแล้วเราไม่ควรจะไปเหยียดกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้ง emo ThaiKid หรือว่า fake emo สไตล์อื่นๆนะครับผมอยากแต่งอะไรแต่งเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ครับเป็นคอนเทนต์ที่ผมถือว่าผมท้าทายอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะโดนดราม่าเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าบางคนที่ก็เกลียด ThaiKid เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วก็บางคนที่ชอบแต่ง ThaiKid แต่ไม่ได้ทำตัวแบบว่า ThaiKid ที่ส่วนมากเขาเป็นกันอันนี้ผมต้องขอ บอกก่อนนะครับผมคุณผู้ชมว่า ThaiKid เนี่ยส่วนมากที่ผมเจอใน map ต่างๆ ที่แบบเป็น map แนว hangout หรือแบบว่าแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นนะครับประมาณ 40% ที่ผมเคยเจอ คือจะเดินเข้ามา แล้วก็ใช้คำพูดค่อนข้างแย่ จะใช้คำพูดค่อนข้างแย่ แล้วก็แบบว่าทำให้เรารู้สึกอคติกับคนที่แต่งตัวแบบนี้ เพราะว่าแบบแต่งตัวสไตล์แบบนี้มันค่อนข้างหลายคน เราอย่าไปนึกถึงอีก 60% ที่เหลือครับคุณผู้ชม มันเหลืออีกตั้ง 60% 60% เขาอาจจะชอบแต่งตัวแบบนี้ แต่เขาไม่ใช่นิสัยแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราควรจะดูที่นิสัยของคนคนนั้นมากกว่าเสื้อผ้าหน้าผมที่เขาแต่งคุณเข้าใจผมใช่ไหมครับ โอเค เข้าสู่เนื้อหาวันนี้กันนะครับผมคุณผู้ชม วันนี้ครับผมจะมาพาแนะนำทุกคนนะครับว่าการที่จะแต่งสไตล์ ThaiKid เนี่ยจะต้องมี item อะไรบ้างนะครับวันนี้ผมเตรียมมาให้ประมาณ 10 กว่าชิ้นนะครับคุณผู้ชม ถ้าสมมติว่าคุณอยากแต่งเนี่ยคุณมีประมาณ 10 ชิ้นเนี่ย ThaiKid ใช่นะครับผม ThaiKid แน่นอนจะมีอะไรกันบ้างนะครับไปดูกัน แต่ผมต้องเบรกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้ชี้โพงให้กระรอกว่าคุณจะต้องแต่งแบบนี้ถึงจะเรียกว่า ThaiKid ThaiKid มีหลายแบบนะครับผมแล้วแต่คนจะมองอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่อันนี้คือที่ผมเอา item พวกนี้มามันหมายถึงว่าเวลาผมมอง item พวกนี้ใช่อันนี้คือเขาเรียกว่าสไตล์ ThaiKid แต่เราไม่ได้เหยียดนะใช่โอเคครับไปดูกันมาครับมาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการดูวัตถุดิบในการแต่ง ThaiKid กันนะครับผมก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมจะต้องพิมพ์ในช่อง Search นะครับผมหรือว่าช่องค้นหาของ Roblox นะครับพิมพ์ว่า WKC แล้ว search เป็นกลุ่มนะครับผมในกลุ่มนี้นะครับจะมีการแจก Robux ครับถ้าสมมติว่าคุณเข้ามาแล้วไม่ถึง 14 วัน ผมไม่สามารถแจก Robux ให้คุณได้นะเพราะฉะนั้นเข้ามาในกลุ่มนี้ให้ไวที่สุดนะครับเห็นคลิปนี้ปุ๊บรีบเข้ามาก่อนเลยสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาเห็นช่อง winrocker นะครับเข้ามาในกลุ่มนี้ไว้นี่ในกลุ่มนี้นะครับจะมีเกาะลอยคอยใจนะครับผมหรือว่า map ของผมด้วยนะครับผมเข้าไปเล่นกันได้นะครับมันแบบ map แนวแบบมีอาชีพให้ทำนะครับผมแบบว่าไปเก็บสตรอเบอรี่ขายบีบนมวัวขายอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ hang out กันได้นะครับคุยกันแบบเป็นแบบพูดคุยได้นะครับหาเพื่อนคุยกันได้ แล้วก็ใน store ครับอันนี้คือเสื้อผ้าที่ผมทำกันมาทั้งหมดเลยนะครับผมคุณจะไปแต่งเป็น ThaiKid หรือว่าจะเป็น emo หรือว่าจะอะไรก็ได้นะครับผมในนี้จะมีเสื้อของผมขายทั้งหมดเลยนะครับมาอุดหนุนผมได้นะครับผมเห็นไหมมีคนขอ Robux เป็นแสนคนนี่เลื่อนลงมานี่เจอ ThaiKid แล้วนะโอเคครับคุณผู้ชมมีประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับเข้ากลุ่ม winrocker กันไว้นะครับเพราะว่าของในกลุ่มนี้เนี่ยพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยคุณเอาไปแต่ง ThaiKid ได้หรือว่าไปแต่งแนวอื่นได้ด้วยนะครับผมอย่างแรกนะครับที่ทุกคนควรจะมีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับผมนั่นก็คือ T-shirt มันคือ T-shirt รูปประเทศไทยนะครับส่วนมากเนี่ย ThaiKid นะครับผมจะชอบนะคนที่แบบแต่งแนว ThaiKid เนี่ยจะชอบใส่ T-shirt รูปธงประเทศไทยนะครับสื่อถึงว่ากูเป็นคนไทย <laughs> อันต่อไปนะครับผมสำหรับผู้หญิงนะครับผมนั่นก็คือเสื้อนะครับผมนั่นก็คือ <laughs> นั่นคือทรงผมนะครับคุณผู้ชมนี่คือทรงผมนะครับส่วนมากเนี่ยเขาชอบใส่นะครับแต่ผมไม่ได้จัดว่าเฉพาะ ThaiKid ที่จะชอบใส่นะครับบางคนก็ชอบใส่นะครับอันนี้ก็คือผมเหมือนกันนะครับผมอันเดียวกันที่แล้วเลยนะครับเปลี่ยนแค่สีนะครับผมเอาไปใช้กันได้นะครับสำหรับอันนี้นะครับอันต่อไปมันก็คือหน้ากากนะครับผมหน้ากากหมีนะครับหน้ากากหมีนี่เลยนะครับผม25 Robux ครับอันนี้คือของที่คุณควรจะมีนะครับถ้าคุณอยากเป็น ThaiKid นะครับอันต่อมาเลยอันนี้ขาดไม่ได้นะครับผมคือมงกุฎนะครับผม ThaiKid ทุกคนจะต้องใส่นะครับถ้าคุณไม่ใส่คุณไม่ใช่ ThaiKid นะครับ และถ้าคุณมีพรีเมียมนะครับผมจาก 75 Robux เหลือเพียง 56 Robux เท่านั้น สนับสนุนการเป็น ThaiKid โดย Roblox นะครับจัดกันได้นะครับ 75 Robux ถ้าเป็นพรีเมียมก็ 56 Robux นะครับเปลี่ยนสีได้นะครับเปลี่ยนสีได้อันต่อไปเลยนั่นก็คือหน้ากากนะครับผมนั่นก็คือหน้ากากนี่เลยหน้ากากนะครับเพราะว่าหน้าตาเนี่ยจะต้องไม่มีปากนะหรือว่าจะใช้พวกนี้ก็ได้นะครับเหมือนกันเลยนะครับเอาไปใช้กันได้นะครับ60 Robux อันต่อไปครับนี่เลยเห็นทุกคนต้องมีนี่คุณจะต้องมีนะครับคุณใส่หัวยุ่งๆนะครับแล้วคุณก็ใส่ปีกอันนี้เข้าไปโอ้โหสวยงามพระราม7มาก50 Robux นะครับสำหรับ Vampire Head Wings อันต่อมาครับนั่นก็คือ Red Sleepy Hair นะครับทรงผมที่คุณจะต้องเอาไปทำเป็นไฮไลท์นะครับก็คือแบบผมดำแล้วก็มีแบบแซมสีแดงนะครับผมประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมนี่เลยแบบนี้นะครับคุณซื้อไปนะครับ55 Robux นี่ครับอันนี้คือผมสีดำครับ Black Mercy นี่75 Robux ครับอันต่อไปครับทรงผมครับเหมือนกันครับผม55 Robux ครับอันนี้เอาไปใส่ในรวมกันครับ3อันเนี่ย85 Robux นะครับสำหรับวันนี้แล้วก็นี่เลยครับคุณเข้ามาที่กลุ่ม WinRockeR Family นะครับเข้ามาใน store นะครับคุณสามารถเลือกเสื้อได้เลยนะครับว่าคุณจะใส่อันไหนให้เข้ากับการเป็น ThaiKid ของคุณนะครับผมคุณผู้ชมมันไม่ใช่ว่าคุณจะแบบใส่เฉพาะอันนี้ถึงจะเป็น ThaiKid ไม่ใช่นะครับคุณสามารถเลือกใส่ได้เลยนะครับในกลุ่มของผมนะครับมีเสื้อที่จะตอบโจทย์ความเป็น ThaiKid ของคุณมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อนอนครับชุดนอนเนี่ยแล้วก็เสื้อดำอื่นๆนะครับนี่อย่างเสื้อตัวนี้เนี่ย ThaiKid เอาไปใส่บ่อยมากเลยนะครับแล้วก็ไปใส่แบบว่าเอาไปเติมกระเป๋านะครับข้างหลังก็เป็น ThaiKid เลยนะครับผมสวยมากนะครับคุณผู้ชม ซึ่งนะครับคลิปนี้ผมนะครับจะมาแต่งชุด ThaiKid ทั้งหมด 3 ชุดนะครับคุณผู้ชม 3 ชุดนะครับเดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูนะครับว่าถ้าคุณอยากเป็น ThaiKid คุณจะต้องแต่งตัวยังไงนะครับเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยครับนี่ครับคุณผู้ชมผมจัดมาให้แล้วนะครับสำหรับ ThaiKid นะผมจัดมาให้ทั้งหมด 4 เซตด้วยกันนะครับผมคุณผู้ชมนี่แต่ละเซตโคตรง่ายเลยคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์ให้กับวรกชนและก็ channel ด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าผมจะมาพารับของฟรีหรือพามาแจก Robux หรือว่าจะมาทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับผมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญเลยครับกดกระดิ่งนะครับเวลาผมโพสต์ใน YouTube Community หรือว่าชุมชน YouTube เนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ใหม่นะครับตอนนี้นะครับผมจะลงคลิปวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนเที่ยงนะครับผมใครได้เมนแรกก็รับไปเลยครับผม20 Robux ส่วนวันอังคารและวันพฤหัสนะครับทุกๆ1ทุ่มผมจะมี live stream นะครับผม live stream เนี่ยผมจะมี live stream แบบแล้วแต่นะครับบางวันผมก็จะมาทำนู่นทำนี่แต่ส่วนมากจะเป็นการแจก Robux นะครับเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปใหม่นะครับผมย้ำนะครับจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนเที่ยงไลฟ์สดทุกๆวันอังคารและวันพฤหัสเวลา1ทุ่มนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมในช่อง winrocker มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดแน่นอนครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เจอกันนะรักทุกคนบ๊ายบายเว้ย ThaiKid นี่คุณนั่นแหละ ผมหมายถึงพวกคุณที่กำลังดูคลิปผมอยู่ ตอนนี้ใน Roblox ผมขายแล้วนะ มีเสื้อมากมายให้คุณได้เลือกสรรทั้งเสื้อบาส ทีเชิ้ตเสื้อที่มี 2 ชั้น เสื้อสูทที่มีขายทั้งเซ็ตไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อและกางเกง แล้วก็รองเท้าสุดเฟี้ยวที่เป็นสีแดงขาว มีลายเซ็นของผมอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณอยากเฟี้ยวเดินไปแบบไหนก็มีแต่คนทัก มีแต่คนมองแนะนำเลยครับ WinRocker Family search ในช่องค้นหาของ Roblox พิมพ์ว่า WinRocker Family ลิงก์อยู่ด้านล่างก็มีเช่นเดียวกัน สามารถอุดหนุนของผมได้เลยนะครับ เป็นการสนับสนุนโดยตรงเลย ใครมี Robux เหลือมาซื้อด้วยนะ ขอบคุณมากครับ